ดู สวย หยุมเห็ดให้โลกจำ คุณนะ เห็ดงามๆจ้ะจังไหนเนาะ หยุมไม่ปราณี คนดีกว่าค่ะ สัตว์เหยียบเละตุ้มเป๊ะ อันนี้ก็ได้ ทุ่มทุนสร้าง นี่ กลุ่มนี้ทุกคน ดูสิ ดูกลุ่มนี้ดิ เต็มอันยะพี่น้อง เห็ดดำ ว่าเห็นชัดดีทุกคน เก็บอ่ะ นะ พี่หยุดเดินเถอะพี่เหยียบเห็ดไปเยอะแล้วนะ งามหลายพี่น้องเอ้ย สวยเด้ ปิกกระเบิ่มเลยค่ะทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ขามัน โอเคได้อยู่ค่ะทุกคน Go from the sofa อ่าอุ้ยทุกคน ดอกไม่ได้นะคะ เดี๋ยวควรแต่ไม่ได้
Okej.
มันจะตัดเตอร์ได้ขาคอมจะเนแล้วนะอือหือเหนียวนะ ข้างเหนียวหรือมีดไม่ค่อยคมไปรับมีดเดี๋ยว so ได้เอ็นทีนี่สวยมากทุกคนนะโอ้สวยอะโอ้โหดูดิคนได้อยู่ได้อยู่
Den är fin under också.
อ๋อ Kolla det.
Ja.
อืมอืม Så där. Så. งามหลายจ้ะทุกคนเบิ่งดู เต็ม
Baby.
Ja, jag sett.
Jag såg det. Såg du det?
Mm.
Såg du nu? Och hon var där borta var... var...
Mm.
Hon jobbade med. Här, wow, kolla här, wow! Jättefina.
คนนะคะ อีพ่อมันต้องเจอแบบนี้ต้องเจอคนมามาแย่งอะมีคนมาเต็มเลยโอ้ยเบาๆน้อยคนเต็มเยอะห้องกากๆเดี๋ยวเขาก็รู้มองดอก เห็ดนี้มันต้องมองต่ำ มองบนไม่ได้ มองยาวๆไม่ได้ มันต้องมองใกล้ต่ำๆ อืมเอาไม่ได้นะคะ ถ้ามันเป็นแบบเนี้ย คนเบิ่งดูเบิ่งนะเอานี่ก่อนเนาะ <laughs> คือเดินลงไป คือเดินลงไป ลงมาแกไม่เจอเห็ดนะคะทุกคน โอ้ยอายเอ้ย มองต่ำสิคะ นั่งลงแต่เห็ดนะ เห็นไหมมองไปนะเห็นไหมแกก็เหยียบไปเหยียบมาดิ ดูดิเลยนะสายตาคนโลภมันก็จะเป็นแบบนี้แหละ มองไม่เห็นอะไรหรอก เขาอยากเจอแบบเยอะๆอย่างเงี้ย ค่อยๆเก็บไป เก็บเล็กผสมน้อยเอา งามหลายพี่น้องเอ้ย นะ นี่ เห็ดเกาลัก พี่น้องเบิ่งดู ตาแซ่บบ่ มุมสูงนะคะ หญ้ารกนะคะ รับน้องเคน อีกสัก ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงเลย แล้วว่าไปรับเอาบ่ายสามเนาะ ออกจากนี่ก็บ่ายสอง กว่าๆเลย ไปถึงไปรับลูกเอา อืม อย่าอย่าอย่าคิดว่าป่าไม่มีคนอื่นรู้ คนอื่นเขาต้องรู้ไม่ใช่เก็บแต่เรา มันจะไม่ทันคนอื่นเขา เฝ้าเอาเนาะพี่น้อง อืม แสดง วันนี้แป้งมาป่าไม่ไกลจากบ้านเท่าไหร่นะคะ อยู่นี่ค่ะประมาณ ขับรถยี่สิบกว่านาทีนะคะ ไปกลับก็ ชั่วโมงหนึ่งแหละค่ะ